อยากรู้ไหมครับว่าเรามีวิธีการก่อสร้างสะพานข้ามทะเลยังไง โครงการนี้นะครับเป็นโครงการข้ามทะเลสาบสงขลา โดยเริ่มที่เราวางต่อหม้อ จากนั้นก็ใช้คอนกรีตอัดแรงนะครับ ต่อเป็นช่วงๆ แล้วก็มีสายเคเบิลดึงในช่วงที่ span ยาวๆ วิธีการทำต่อหม้อนะครับ เราใช้ casing เนี่ยวางไปชั้นดินแข็ง ใส่เหล็กลงไป แล้วก็เทคอนกรีตใต้น้ำนะครับ คอนกรีตก็จะมีความหนาแน่นมากกว่าปกติ จากนั้นก็ใช้ sheet pile นะครับทำการล้อมแล้วก็มีการสูบน้ำแล้วก็วางต่อหม้อขึ้นมา จากนั้นก็ใช้ลักษณะของคอนกรีตอัดแรงนะครับทำเป็นบล็อกบล็อกแต่ละบล็อก แต่ละบล็อกเนี่ยจะใช้วิธีการเทคอนกรีตในแบบหล่อ และทำการดึงลวด พอตัดลวดปุ๊บเนี่ยลวดจะคืนตัว แล้วก็บีบให้คอนกรีตเนี่ยเรียงชิดติดกัน แล้วก็ทำต่อเนื่อง ตรงกลางนะครับจะมีการวางสะพานขึง โดยใช้เสาตอหม้อขึ้นไปก่อน แล้วก็วิธีการก็ทำแบบเดียวกันนะครับ ต่อ segment segment ในแต่ละ segment ที่ต่อไปก็จะมีสายเคเบิลเนี่ยช่วยรับแรงในช่วงที่ span ยาวๆ ใครว่ามีประโยชน์พิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยครับ